น่ารักมาก อั้ม อธิชาติ และนัทมีเรีย คุยอะไรกันในสถานะเพื่อน กลายเป็นข่าวใหญ่โตสะเทือนวงการบันเทิง เมื่ออั้ม อธิชาติ และนัทมีเรีย ตัดสินใจเลิกลากัน เผยว่าที่ผ่านมามีปัญหาสะสมมานาน พร้อมย้ำชัดไม่มีเรื่องมือที่ 3 ล่าสุดหนุ่มอั้มเผยสภาพจิตใจดีขึ้น 100% แล้ว พร้อมกับเผยความสัมพันธ์ แม้ว่าปิดฉากรักกันไปแล้ว แต่ยังพูดคุยกันตามประสาเพื่อน ส่งข้อความหากันอวยพรให้กันและกันตามเทศกาลต่างๆ นอกจากนี้ได้เห็นนัทผ่านทางโซเชียลไปเที่ยวกับเพื่อนๆเป็นทริปฮีลใจ ตนก็รู้สึกว่าดีแล้ว ความสัมพันธ์กับเพื่อนๆเขาก็เป็นเรื่องที่ดี ส่วนตนนั้นโฟกัสงานและน้องหมาเป็นอันดับหนึ่ง ยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามา ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ